ในโทรศัพท์อะ
สวัสดีครับ บัวเขียวศิษย์จ่าทุ้ยนะครับ หวย โดนหวยแดกครับ หวยซื้อลอตเตอรี่ก็ อะไรนะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อ เอามองไม่เห็นนะ ซื้ออะไร ศูนย์สามครับ ศูนย์สาม โอ้
นี่ อีกสี่ตัวข้างหน้าไม่ถูก
แต่ว่าเขาไม่จ่ายตังค์ <laughs> มันถูกอยู่แต่เขาไม่จ่ายตังค์โอ้ ลำบากเนาะชีวิตเราต้องทำมาหากินแล้วดูแล้ว ไม่ต้องนั่นหรอกหวังรวย แต่ละวิกนี่ก็จะหวังรวยแค่ถูก หวยนี่แหละ
จะได้เดี๋ยวจะต้องปิดมัน
อืม
ปิดมันเปิด
ต้อง กินแบบนี้แหละเนี่ยเออ
แก้วสวยเข้าแล้วครับพี่น้อง
อืม
มันมีอย่างไร
เดี๋ยวโทรไม่กินให้
แซ่บคือเขา
เฮ้ยจะคำดิ เร็ว มะเขือจิ้มแจ่ว
เอาไหม นั่น
ครับครับครับ ดี
จัดไป
ดีดียังมาถึงครับ
แสดงว่ามันแห้ง
อืม
ดีจียังมาหอดครับ
สแต็ก เออ ไอ้เมา
ลอง ลองอีกสอง
จัดการดิ
บ่เดี๋ยว
คำไม่ใหญ่คำไม่ใหญ่
มา ยำมะแกง
โอ้คลิปนี้ขายไม่ดังแน่
เฮ้ย
ไม่ดังแล้ว
ว่าสิ
เออเราต้องจวด
อืม
หาอะไรที่มันดังๆเอาไฟมาช็อตกันเลย
ก็ไม่มีอะไรก็มีนี่แหละถั่วกับอะไรเนี่ย
ตัวกับน้ำพริกนะครับ
เออ มากินกันไป
อืม
เลิกงานมาแล้วทำอะไรอ่ะ
กินพออยู่ครับกินพออยู่
อืม หวยก็โดนกิน
มันก็กิน
เออ หวยก็กิน กินเราแต่เราต้องเราก็ต้องกิน
เอาลอตเตอรี่นั่นมาคุยกินกับแก้วเอาไปแดก
อาหาร
อืม
นั่น
น่าหอยใจ
อืม
มันเบอร์บอส
อืม
อืม
ไม่มีอะไรก็ลงลงไปตามนั้นแหละ
ไหลแกงเลย
ช่วงนี้ไม่มีเวลาคือว่าเรามาทำงาน ไม่มีเวลาที่จะถ่ายนู่น
ไก่
ถ่ายนี่ ถ้ากลับไปก็จะทำอาหารให้ให้ ให้ ให้พวกนี้ชิมกันก่อนว่า ฝีมือดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม น่าจะ ปกติก็ ไม่ นั่นก็ นั่งกินเหล้ากันธรรมชาติ อาหารอาเหินก็ไม่ได้ทำกัน
อืม
เลิกงานมาก็
ของดีๆก็ไม่ค่อยได้กินกันเท่าไหร่
พวกไหนไอ้นี่ก็ถ้าเลิกงานมาปุ๊บกินเหล้าเมาเมียก็ด่าอีกเมียก็บ่น อันนี้ก็เหมือนกัน
โสดโสด
เมียก็บ่น ตามนั้นก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้ดูตอนนี้
กดไลค์กดแชร์ลืมนะ
อืม อย่าลืมเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับดูก็ดูนั่นแหละคือว่าเพลิดเพลินนะครับให้ดูแบบแบบเพลิดเพลินไม่ต้องดูนั่น คอมเมนต์มาก็ใครจะด่าจะว่าก็ไม่เป็นไรครับตามนั้นแหละครับ คนมันจะดังมันจะล้างไม่อยู่แล้วครับ ตามนั้น
กติกาเก่ากติกาเก่าเหมือนเดิม
อ้าว ก็เนี่ยแหละเนี่ยมันบ้านเรากินอย่างเงี้ยทุกวันเนี่ย
มาบิวสดมาบิว
แค่นี้แหละครับ
อืม
ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หวยก็โดนกินนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อบนซื้อศูนย์สามซื้อนั่นก็ไม่จ่ายตังค์ โอ้ แน่นอนจริง อ่าครับแค่นี้ครับ